เอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะ ZX10 ปะล่ะเจ้าปะล่ะกับ Z900 อ่ะมาดิก็มาดิครับน้องมาดิ รู้สึกว่าน้องจะไม่เปิดคันเร่งนะโอ้ยิงยิงดูยิงโอ้โหดูยิงดิดูยิงดิมาทุกคนเดี๋ยวผม ใส่เกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์นะดูดิ เอาเว้ยเหมือน ZX10 ป่ะวะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vampire SuperBike นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับพอดีว่าผมได้ยืม Z900 นะของเพื่อนนะมารีวิวช่วงนี้เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ขับขี่ไปไหนเลยนะทุกคนเอาง่ายๆคือไม่ได้ขับเลยแหละผมก็เลยแบบขอมาเอามาทำคลิปนะทุกคนก็เจ้าคันนี้ผมก็ขับมาบ้างแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่เคยมาวิ่งแบบยาวๆไกลๆขนาดนี้นะก็วันนี้มากับน้องแซกอีกแล้วนะทุกคน ZX10 ตัวแรงของเรา ไปน้องไป โอ้โหดูดิดูดิ ไม่ต้องพูดถึงครับ น้องนี่แบบใช้รถได้คุ้มจริงๆนะอย่างเรานี่แบบค่อยๆไปดีกว่าครับ โอ้โหเสียงดูเสียงรถอะทุกคนดูดิ มันดังมากอะทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเลยนะทุกคน ไปครับไปครับวันนี้ ยาวไปน้อง ก็การขับขี่ผมรู้สึกว่าเจ้าคันนี้ขับง่ายกว่า ZX10 นะทุกคนผมรู้สึกว่ามันเบากว่า อัตราเร่งก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่เสียงท่อนี่อย่างชัดเจนเลยครับเสียงท่อเงียบมากนะทุกคน พวกช่วงล่างช่วงอะไรก็รู้สึกแบบคล้ายๆกันนะแต่ความรู้สึกว่า มันจะนั่งสบายกว่าเยอะเลยอะทุกคนก็มาดิมาดิครับมาดิครับยาวปะล่ะครับ ยอมว่ะ พี่ยอมว่ะน้อง วันนี้มันไม่ใช่รถของพี่นะครับ มันน่าจะไปได้อยู่แต่คันนี้ผมว่า ยังไงก็สู้ ZX10 ไม่ได้นะทุกคน อัตราเร่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะทุกคนแต่มันก็ขับได้อะถ้าเราจะบิดหนักจริงๆแต่ว่าความพุ่งความแบบหนักหน่วงเนี่ย ZX10 มันมาอยู่แล้วนะทุกคนคนละเรื่องกันเลยอะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะครับเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะ ZX10 ปะล่ะเจ้าปะล่ะกับ Z900 อ่ะมาดิก็มาดิครับน้องมาดิ รู้สึกว่าน้องจะไม่เปิดคันเร่งนะโอ้ยิงยิงดูยิงโอ้โหดูยิงดิดูยิงดิ ก็สำหรับวันนี้เราจะแบบรีวิวรถไปด้วยแล้วก็ขี่แบบชม ZX10 ไปด้วยนะทุกคนเฮ้ยแต่โค้งง่ายกว่า ZX10 ว่ะมาพี่สวนดิครับมาดิครับก็มาดิครับ ผมสวนนะครับ โหเสียงท่อดูโอ้โหยิงยาวเป็นศอก ก็สำหรับคันนี้ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแต่ว่าผมขับ ZX10 มามันเป็นแบบ ระบบ shifter ไงเราไม่ต้องกำคลัตช์ตอนใส่เกียร์ถอนเกียร์นะแต่เนี่ยเราต้องคอยกำคลัตช์มันก็ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผมเวลาผมใส่เกียร์มันก็จะไม่ค่อยเนียนนะทุกคนก็แถวนี้ผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะทุกคนผมเคยมาก็จริงแต่ว่าไม่จำเส้นทางไม่ค่อยได้อะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผม ใส่เกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์นะดูดิ เอาเว้ยเหมือน ZX10 ป่ะวะ คือเราติดมือที่จะแบบใส่ shifter อย่างนั้นไงเมื่อกี้อย่างนี้มันไม่ชินอ่ะ ถ้าให้เลือกผมซื้อรถผมก็อยากได้แบบมี shifter นะทุกคนมันแบบมันกว่าเยอะเลยอ่ะ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจุดไหนอ่ะมันน่าจะเป็นเส้นนวลจันทร์นะ โอเคครับทุกคนผมก็จะมาสรุปเจ้ารถ Z900 นะครับผมจากประสบการณ์ที่ขับตัวพันโดยขับเจ้า ZX10 มาเนี่ยครับความรู้สึกก็ต่างกันชัดเจนนะทุกคนการขับขี่ก็สบายกว่านะครับอันดับแรกการขับขี่สบายกว่าใช้งานง่ายกว่าครับใช้ชีวิตประจำวันได้แน่นอน แต่ว่าถ้าเทียบกับ ZX10 เนี่ยมันใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้นะจะขับออกไป เมืองไปซื้อของหรือว่ารถติดอย่างเงี้ยลำบากมากนะทุกคน แต่ว่าความแรงนี่ก็ต่างกันเยอะจริงครับ Z900 มันไม่ได้แรงขนาดแบบ ZX10 อย่างเงี้ยผมเคยขับ R6 มารู้สึกว่า R6 ก็มีความแรงมีความดึงกว่านะครับก็สำหรับคันนี้นะทุกคนผมว่ามันได้ในช่วงต้นนะแต่ ZX10 เนี่ยในบรรดาตัวพันผมรู้สึกว่ามันเป็นต้นที่อืดที่สุดแล้วนะทุกคน แต่ถ้ามาเทียบกับคันนี้ผมว่า ZX10 แรงกว่าเยอะมากขนาดต่างกันแค่100 cc นะครับทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าความหนักความคล่องตัวเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าความหนักเนี่ยผมให้ ZX10 ดูหนักกว่านะทุกคนการบังคับรถอะ ZX10 บังคับยากกว่านะครับ แล้วก็อย่างหลักแรกๆเลยครับความแรงอย่างเงี้ย ZX10 กินขาดครับบิดคือแบบติดมือคือแรงมากจนน่ากลัวทุกคน มาขี่คันนี้ก็แบบ ชิวๆนะไม่ต้องเป็นห่วง โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ